มีวิธีที่จะทำให้คุณกู้เงินได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็กู้เงินได้ถูกต้องอีกด้วย รับรองว่าเงินที่คุณจะได้เนี่ยค่อนข้างเร็ว คุณจะได้เงินที่เร็วที่สุด รับเงินได้ภายใน ห้า นาที หวังว่าคุณจะรอได้ โดยที่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่คุณมีบัตรประชาชน คุณก็สามารถจะกู้เงินได้แล้ว ฉะนั้นมันเป็นการสมัครขอสินเชื่อ แบบที่ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็สมัครผ่านช่องทางที่เขาได้คัดสรรให้คุณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย คือคุณสามารถจะยื่นกู้ผ่านระบบออนไลน์ได้ แล้วจะบอกว่าลงทะเบียนง่ายๆ แค่สองนาทีก็เสร็จแล้ว คนที่ต้องการเงินขั้นต่ำสัก ห้าหมื่น บาท แล้วก็เพียงคุณมีรายได้วันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย หรือเพียงเดือนละ สามพัน คุณก็สามารถจะกู้ได้โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ เอาเป็นว่าเป็นการกู้เงินที่ไม่เช็คเครดิตบูโร แล้วก็มีการรับรองโดยกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเขาจะให้ยืมได้กับทุกคนนั่นแหละ โดยที่ไม่ว่าคุณจะไม่มีรายได้ประจำก็กู้ได้ ไม่ต้องหาคนค้ำให้มันเมื่อย และที่สำคัญเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่สามารถจะยื่นกู้ผ่านเว็บไซต์ แต่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปไลน์ ซึ่งขั้นตอนง่ายๆ เน้นว่าง่ายโดยที่คุณไม่ต้องรอเป็นชั่วโมงด้วย เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะว่าเป็นการกู้เงินผ่านแอปไลน์ ฉะนั้นช่องทางเหล่านี้มีความเสี่ยง คุณเองก็ควรจะตรวจสอบและก็เช็คให้ดีทุกครั้ง อย่าโอนเงินก่อนทุกกรณี รับรองยังไงคุณก็รอด เว็บไซต์เองเนี่ยเขามีการตรวจสอบผู้ขอกู้เงินนะ โดยเขาจะให้เงื่อนไขคุณง่ายๆเลย คุณแค่ใช้รูปบัตรประชาชนของคุณเนี่ยส่งขึ้นไป คุณก็มีสิทธิ์จะผ่อนได้นะ ตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบ เดือนด้วยกัน แต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะดูแพงสักหน่อย ถ้าคุณกู้น้อยเนี่ย ดอกเบี้ยอาจจะแพง แต่ถ้าคุณกู้มาก ดอกมันก็จะถูก โดยรวมแล้วดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ไปจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ถ้าคิดเทียบเป็นปีแล้วก็ ก็อยู่ที่ สิบสามถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในแต่ละคนเนี่ยก็มีดีกรีไม่เท่ากัน ฉะนั้นวงเงินที่คุณจะได้ก็จะได้รับตามความเหมาะสม ถ้าเกิดว่าคุณมีรายจ่ายที่มันมากกว่ารายได้ที่คุณได้รับเนี่ย เว็บไซต์ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้คุณกู้เงินนะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คุณจะได้ผ่อนในอัตราเริ่มต้นเลยนะ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นการกู้เงินหลักแสนแต่ว่าคุณผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้น วงเงินถ้าเกิดคุณได้แล้วเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยให้คุณทราบอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้เนี่ยอยากให้คุณปรึกษาแล้วก็สอบถามกับเขาได้ก่อน คือมันปรึกษาฟรีอยู่แล้ว แล้วที่นี่เองเนี่ย คุณจะต้องติดต่อผ่านช่องทางไลน์ซึ่งทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะปรึกษาจะพูดคุยหรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมทำได้ที่เว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ หรือคุณจะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์เข้าไปก็ได้นะ ปรึกษาหรือว่าจะกู้เลยก็สามารถจะทำได้ บอกให้นิดหนึ่งว่าที่นี่เขายังมีสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะ ถ้าคุณอยากจะลงทุนเนี่ย คุณสามารถจะขอสินเชื่อธุรกิจแบบไม่ใช้หลักประกันเขาก็มีให้กู้ด้วยนะ